วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนนะคะวิธีการใช้ Google Classroom นะคะสำหรับ iPad นะคะหรือว่า Android นะคะสามารถไปโหลดได้นะคะในเอ่อ Google Play นะคะส่วน iPad เองก็จะมี Apple Store ตรงนี้นะคะท่านก็ไปกดตรงค้นหานะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าเอ่อ Google นะคะ Google Google Classroom ซึ่ง อ่ะถ้าท่านติดตั้งแล้วนะคะมันก็จะเข้าไปอยู่ในหน้าจอแรกของท่านนะคะแบบนี้นะคะแล้วมันจะเป็นรูปภาพนะคะที่เขียนว่า Classroom แบบนี้นะคะแล้วให้ท่านเอ่อให้ท่านคลิกเข้าไปนะ Classroom เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นรูปกระดานสีเขียวตรงนี้นะคะให้ท่านกดเข้าไปนะคะพอเอ่อท่านกดเข้าไปนะคะมันจะขึ้นหน้านี้นะคะสำหรับท่านที่เคยสร้างชั้นเรียนแล้วแต่สำหรับท่านที่ยังไม่เคยสร้างนะคะใน iPad นะคะปุ่มด้านขวาล่างนะคะมันจะมีปุ่มเครื่องหมายบวกนะคะให้ท่านกดเข้าไปนะคะมันจะขึ้นคำว่าเข้าร่วมชั้นเรียนกับสร้างชั้นเรียนนะคะซึ่งถ้าท่านกดเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะตัวนี้จะต้องกรอกรหัสลงไปนะคะซึ่งเมนูนี้นะคะจะเหมาะกับนักเรียนนะคะหรือว่าคุณครูที่ต้องการต้องการจอยนะคะจอยชั้นเรียนกันนะคะซึ่งท่านยังไม่ได้ต้องการจอยกับใครท่านก็กดสร้างชั้นเรียนนะคะถ้าท่านต้องการสร้างชั้นเรียนตรงนี้นะคะท่านกดเข้าไปนะคะก็จะมีชื่อชั้นเรียนหัวข้อห้องแล้วก็เรื่องนะคะสมมุติว่าดิฉันสร้างชั้นเรียนใหม่นะคะชื่อชั้นเรียนว่าวิชาวิทยาศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์ของเล่นนะคะวิชาของเล่นวิทยาศาสตร์นะคะอ่านะคะแล้วก็กดตรงคำว่าสร้างด้านบนขวานะคะจะมีคำว่าสร้างอยู่แล้วก็อ่าเขาจะท่านจะเห็นว่าเขาจะสร้างชั้นเรียนให้เราใหม่นะคะถ้าท่านหาไม่เจอนะคะท่านสามารถมากดปุ่มสามเหลี่ยมด้านบนซ้ายนะคะซ้ายมือจะมีขีดสามเหลี่ยมนะคะมันจะมีคำว่าชั้นเรียนพอท่านกดเข้าไปมันจะรวมชั้นเรียนให้ท่านทั้งหมดที่ท่านเคยสร้างมานะคะทีนี้เมื่อกี้ชั้นเรียนที่เราร่วมสร้างด้วยกันท่านจะเห็นว่าวิชานี้นะคะยังไม่มีนักเรียนเข้ามาเลยนะคะทีนี้พอท่านกดเข้าไปท่านจะพบว่ามันจะมีเมนูด้านล่างด้านล่างนะคะคำว่า stream stream คำนี้แปลว่าสดถ่ายทอดสดนะคะซึ่ง stream ตัวนี้เราจะกดและตั้งค่าต่อเมื่อเราต้องการที่จะสร้างห้องเอ่อสอนสดนะคะซึ่งเป็น Google Meet นะคะแล้วก็มีคำว่างานของชั้นเรียนนะคะซึ่งตรงนี้เรายังไม่ได้แจกแจงงานนะคะถ้าเราต้องการแจงงานเราก็มากดปุ่มบวกด้านขวาล่างนะคะจะมีคำว่าสร้างขึ้นมาเด้งขึ้นมาแล้วก็จะมีเมนูงานแบบแบบทดสอบคำถามเนื้อหาใช้โพสต์ซ้ำแล้วก็หัวข้อนะคะถ้าท่านต้องการ สร้างตัวไหนท่านก็กดลงไปนะคะ แล้วก็เมนูด้านล่างขวานะคะ อีกอันนึงก็คือผู้คน ซึ่งตรงนี้ห้องนี้นะคะจะมีนักเรียนเข้ามานะคะ ซึ่งต้องได้รับการเชิญนะคะ เราจะต้องนะคะคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ไปให้นักเรียนนะคะ ที่ต้องการเชิญเข้าห้องนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปดูชั้นเรียนที่มีนักเรียนเข้ามาแล้ว วิชานี้นะคะอ่ะท่านจะเห็นว่าวิชานี้นะคะ เป็นวิชาที่ดิฉันสอนจริง แล้วก็มีการเชิญนักเรียนเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่ง จะพบว่ามีกิจกรรมนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับงานของชั้นเรียนด้วยกัน ตรงนี้นะคะ ท่านจะเห็นว่าถ้าท่าน ได้เคยแบบมอบแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปแล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้านี้นะคะคำว่าคำแนะนำแล้วก็งานนักเรียนนะคะ ซึ่งหน้าที่เป็นคำแนะนำนะคะ จะเป็นหน้าที่เราชี้แจงนะคะ เราชี้แจงกิจกรรมนะคะ แบบฝึกหัดใบงานนะคะ ให้เด็กนักเรียนไปนะคะ โดยที่เราสามารถแนบไฟล์ได้นะคะ ซึ่งเป็นไฟล์เอ่อ Word นะคะ พี ดี เอฟ PowerPoint หรือว่าเป็นไฟล์ต่างๆได้เลย หรือแม้กระทั่งเป็นลิงก์นะคะต่างๆได้นะคะ ทีนี้ท่านต้องการรู้ว่านักเรียนนะคะ ส่งมากี่คนแล้วนะคะ ท่านไปกดตรงงานของนักเรียน ท่านจะเห็นว่ามันจะมีจำนวนนะคะ ซ้ายมือบนนะคะ ส่งแล้วจำนวน ยี่สิบแปด คนนะคะ แล้วก็ยังไม่ส่งอีก สิบสาม คนนะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถคลิกไปดูเป็นรายบุคคลนะคะอะอย่างเช่น คนนี้นะคะส่งมาแล้วนะคะ เขาก็จะใช้วิธีการถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปใบงานแล้วก็ส่งมาแบบนี้นะคะ ซึ่งแล้วแต่ท่านเลยนะคะ ท่านจะให้เด็กสแกนหรือว่าท่านจะให้เด็ก พิมพ์ลงในคอมพิวเตอร์แล้วส่งมาก็ได้ แต่ตรงนั้นก็คือป้องกันการทุจริต เช่นการก๊อปวางส่งต่อกัน อันนี้การเขียนก็จะทำให้เด็กนะคะ ได้พัฒนาการเขียนนะคะ ก็ดิฉันก็ตอบเด็กไปนะคะ ในข้อความส่วนตัวจะเห็นว่ามันจะมีช่องให้เพิ่มความเห็นส่วนตัวนะคะ อ่ะก็กดส่งตรงพอท่านพิมพ์เสร็จนะคะ ก็กดส่งตรง รูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ มันก็จะไปขึ้นที่ ช่องความเห็นของนักเรียนนะคะะตรงนี้นะคะ พออตรงนี้เมนู งานของชั้นเรียนนะคะ งานของชั้นเรียนท่านสามารถกำหนด ตั้งค่าอื่นๆได้นะคะ เห็นจุดสามจุดด้านบนขวาไหมคะ ตรงนี้จะมีคำว่าแก้ไข ตรงนี้นะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ท่านสามารถเพิ่มนะคะ แก้ไขลดไฟล์ได้นะคะ ท่านสามารถเพิ่มไฟล์เข้ามา อาจจะเป็นเพิ่มจาก Drive แทรกลิงก์เลือกรูปภาพ หรือแม้กระทั่งวิดีโอที่ท่านมีนะคะ รวมถึงท่านกำหนด อ่า อันนี้ดิฉันครบกำหนดการส่งแล้วนะคะ ท่านสาม อ่า ดิฉันยัง ยังไม่ครบกำหนดนะคะ เหลืออีกหนึ่งวันขออภัยค่ะ ท่านสามารถไปเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงวันที่นะคะ ที่ท่านต้องการกำหนดส่งได้ หรือท่านต้องการยกเลิกกำหนดส่งก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนคะแนนนะคะ ท่านจะไม่ให้คะแนนหรือท่านจะให้ ห้า คะแนนแบบดิฉันก็ได้ ท่านก็เปลี่ยนได้นะคะ ตรงนี้พอท่านทำการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะคะ ท่านก็กดบันทึกลงไปนะคะ แล้วท่านก็กลับมาดูที่เดิมนะคะ กลับมาดูที่เดิมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะคะของ Google Classroom ในสำหรับ iPad นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสจะมาทำ Google Classroom ที่ใช้ใน